สวัสดีค่ะ ยายเพ็ญกำลังจะเดินทางไปบุรีรัมย์ค่ะทุกคน มื้อนี้ยายเพ็ญขับรถเองค่ะ ขับได้อยู่ค่ะ ดีขึ้นค่ะทุกคน มาส่งข่าวเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ติดไฟแดงค่ะ อยู่ทางผ่านเนาะค่ะเนาะ ยังบ้านในฮอด ตัวอำเภอสตึกค่ะ เนี่ย อีกว่าโดนเนาะค่ะเนาะ ออกจากบ้านแปดโมงเก้านาทีค่ะทุกคนค่ะ นัด กับโชว์รูมรถนี่คือเก้าโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ คิดว่าไปทันค่ะ มาทักมาไทยเด้อค่ะเด้อ อยู่บนถนนนี่เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิบ่ได้หันไปเบิ่งกล้องดุเนาะค่ะเนาะ เนื่องจากว่าขับรถเนาะค่ะเนาะ สามีเป็นคนถือกล้องให้ แล้วบ่ขับรถยายเพ็ญเราบ่มักค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญว่ายายเพ็ญดีขึ้นยายเพ็ญก็เลยขับเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่มีแดด no sun เนาะค่ะนี่
No.
แดดบ่มีเลยค่ะตั้งแต่ออกจากบ้านเลย เมื่อวานนี่แดดอยู่มืดมือต่างกันหลายนี่นี่กับมื้อนี้ Don't know have rain or not
Mm, not, not today, I don't think.
No
No.
ฝนบ่มีดอกว่าซั่น เราเบิ่งพยากรณ์อากาศเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่บ่รู้ว่าสิแล้วยามใดเนาะค่ะเนาะเป็นไทยน้ำมันเครื่องก็สิไปกินข้าวอยู่ อ่า อยู่โรบินสันเนาะค่ะเนาะกินข้าวอยู่โรบินสันแล้วก็สิ รถแล้วกลับมาเอารถ นะคะ ก็สิ เข้าในตัวอำเภอ
But I want to stop there and get my
โอเคเดี๋ยวถาม ถามมีกลับมาอ๋อได้จอดตรงนี้เนาะค่ะเนาะจอดตรงตั้งถาวรฟาร์มหม่องเคยมากินข้าวอยู่นี่เนาะสามียายเป็นเพิ่นสิซื้อผักนำค่ะสิมาแวะนี่ก่อนก็สิตะเลิดเข้าตัวอำเภอเมืองพยัคฆ์
salad and come back.
ไปหาหมอหมอน หมอบอกว่าต้องฉีดอีกเข็มหนึ่งว่าสั่นค่ะทุกคน นะมันมันก็มีเคียงๆเนี่ยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันดีขึ้นหลายมากค่ะทุกคนค่ะ เกือบ เกือบจะอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะ about eighty percent I uh, my feeling okay my neck okay
Hmm.
yeah about eighty percent ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะ ดีขึ้นหลายค่ะ ยาดี <laughs> ยาดีเนาะค่ะเนาะ มันถือกล่องจังไดเนาะนั่นสวัสดี เอฟ ซี คุณทีม <laughs> ฮัลโหลคุณทีม
สวัสดีครับ Hello, everyone. Good morning.
รถ รถบ่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ มีฝนบ่เนาะแต่ว่าบรรยากาศจังซี่เลยล่ะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปกติแล้วนี่ เราสิบ่นั่งให้ยายเพ็ญน่ะขับให้นั่งเด้น้อยนักน้อยหนาหรืออีกอย่างหนึ่งเราสิบ่นั่งเราสิบ่เอารถยายเพ็ญออกจากบ้านปานใดรถรถยายเพ็ญน่ะบ่ค่อยได้ใช้งานค่ะทุกคนค่ะ เราสิเอารถรถเราเนาะค่ะเนาะไปหันไปนี่แล้วเราก็เป็นคนขับ น้อยมากที่สิได้ขับรถให้เรานั่งจังซี่ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย hope no car too much เนาะ Yeah. Little bit pain, little bit pain, not much. Have car บ่ได้อยู่ใส่อยู่ใส่โอเค โอเคบ่
Yeah, it's okay.
โอเค have car come in face. Cannot go.
Still okay.
Yeah. ผิดที่เธอทักทายเด้อค่ะเด้อเทิงรถเนาะค่ะเนาะขับรถล่ะค่ะทุกคนค่ะขับไปเว้าไป แต่ว่าบ่แนมกล้อง <laughs> บ่แนมกล้องเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็สิบ่ค่อยเห็นยายเพ็ญขับรถดอกค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญน่ะบ่ค่อยได้มีโอกาสได้ขับเนาะไปใส่มาใส่ก็จังยายเพ็ญว่านั่นล่ะค่ะ ไปไปแต่กับเราค่ะ
Oh. <laughs>
What you do? <laughs>
Uh, the thing came loose.
เป็นอีหยังบ่ยังกับกล้องเอาดีๆเด้อโอ้ยมือกล้องนี่เนาะ Sorry. กำลังฮอดสตึกค่ะทุกคน ถึงสตึกแล้ว ขึ้นสะพานเนาะค่ะเนาะฮอดแล้ว เอฟ ซี ยายเพ็ญอยู่นี่ มีเด้นี่ มีหลายคนอยู่เอฟเลส
Hmm?
ไปดูสต็อป
Oh, red. I thought you said rain.
เตอร์โนเลน
Hmm. Swaddie cup. Hello, everyone. How are you?
อืมคุณสเปนแต่สวัสดีสองเทียคนเดโอเคคุณทีม and you คุณทีม
I'm okay.
Sure?
Yeah.
ถือกล้องเนี่ยมื้อนี้หน้าติดกล้องเลย <laughs> ติดไฟแดงค่ะทุกคนค่ะ อยู่สตึกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไป go eat อ่าโรบินสันเนาะ
Mm, I wanted to go shopping.
Shopping and eat, yeah.
Mm.
Have to eat too. กินข้าวนำตัวเนาะพ่อใหญ่บ่คือเนาะบ่มีแดดเลยทุกคนค่ะ ไม่มีแดดเลย อึมครึมอึมครึมก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะเนาะถามข่าวเนาะค่ะเนาะค่ะ ดีขึ้นค่ะมื้อนี้ส่งข่าวเด้อค่ะเด้อดีขึ้นหลายเลยล่ะค่ะ จะมีอยู่ด้านหลังนี่น้อยๆเนาะค่ะเนาะเวลาเฮาเงยหน้าขึ้นสูงๆจังซี่ก็สิมีผลกระทบเนื่องจากว่าข้างหลังเฮานี่อ่ามันบวมแห้งค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าฉีดยาไปเข็มหนึ่งก็กินยานำเนาะก็ก็ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยค่ะทุกคนค่ะ จนยายเพ็ญว่าสิฉีดยาอีกบ่ I don't know, maybe not not see doctor again. I feel better already. Have to do or not?
Up to you. See how you feel afternoon.
Feel, yeah, we see afternoon เนาะ
Did you bring medicine with you?
Yes yes เอายามากินพร้อมเลยค่ะทุกคนค่ะ ยาหลังอาหารเนาะค่ะเนาะมันดีขึ้นหลายก็บ่อยากไปฉีดอีกบ่มักเข็มฉีดยามันใดเด้ค่ะทุกคนยายเพ็ญ <laughs> ถ้าดีขึ้นก็บ่อยากไปฉีดเด้โอเค clean เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าดีขึ้นก็บ่อยากฉีดละ <laughs> Sorry, I think okay. สวยๆฟ้าเบิ่งเนาะข้างทางนี่อยู่ตึกนี่เพิ่นปลูกลีลาวดีกับอ่าทองอุไรอยู่ข้างถนนทุกคนค่ะอยู่เนี่ยสวยมากเลยทองอุไรช่วงนี้ก็ออกดอกงามนะค่ะเนาะบ่ว่าสิอยู่หม้องใดค่ะงามไปหมดเลยเหลืองอร่ามเป็นดอกไม้ที่อ่ามงคลเนาะค่ะเนาะ คนบ้านเฮานิยมปลูกหลาย ยาวไปอับปุ่นเลยทุกคนค่ะ Same เนาะ
Mm.
Before I see they put only uh, my flower อย่างนี้ Remember?
Mm-hmm.
Yeah. ยายเพ็ญกราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะจุยายเพ็ญก็บ่สบายนำเนาะค่ะเนาะกับออกข้างนอกไปจังยากก็เลย ลงคลิปมื้อละคลิปกับทุกคนค่ะสองมื้อผ่านไปละค่ะ เนี่ย ยายเพ็ญก็เลยถือโอกาส ทักทายบนท้องถนนนี่เนาะค่ะเนาะจะสั่นกับ กับบ่มีเวลามาทักทายกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะค่ะก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะค่ะ อ่านคอมเมนต์ยายเพ็ญก็ปลื้มอกปลื้มใจเนาะค่ะเนาะดีใจค่ะ เอฟ ซี เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณหลายๆเลยค่ะหลายเลยล่ะค่ะยายเพ็ญน่ะเอ่ยชื่อบ่หมดเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าคนนั่ง คนนั่งนี่สินิ่งมากอะปกติ ปกติยายเพ็ญเนี่ยค่ะทุกคนเวลายายเพ็ญขับรถตีหน้าตีหลัง มือนี่นิ่งมากเลย เพราะว่ายายเพ็ญบอกว่าห้ามติ แต่เวลาเราขับรถจังซี่ยายเพ็ญก็ติเราบ่ได้เลยค่ะทุกคน ก็เลยบอกว่าห้ามติซะเนาะ พูด not much car not
No.
อีสาน not not like Bangkok จะเป็นเป็นกำลังใจสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิ เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะค่ะเนาะทำการทำงานอีหยังอยู่เนาะค่ะเนาะอยู่ไกลอยู่ไกล ก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะ ติดไฟแดงอีกแล้ว Yeah red again คลิปปัจจุบันแล้วเนาะค่ะเนาะยังเป็นกันจะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ You have to say goodbye เอฟ ซี เนี่ย ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีความสุขค่ะ
Yeah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Have a good day. Bye bye.
บ๊ายบายคุณทีม Handsome เนาะ Yeah, you so handsome.
<laughs> Thank you.